พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและประเด็นสำคัญของหนังสือกิจการ สัปดาห์ที่เจ็ด ดำเนินชีวิตต่อไปในประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในการสานต่อของหนังสือกิจการเพื่อการแผ่ขยายและการก่อสร้างคริสตจักรซึ่งเป็นการปรากฏแห่งกลุ่มชนของพระคริสต์ วันจันทร์เลขโรมันหนึ่ง หนังสือกิจการเปิดเผยถึงผู้คนกลุ่มหนึ่งที่มีชีวิตเป็นอยู่ในประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ภายในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ในฐานะที่เป็นผู้ทำการแทนพระเจ้า คนเหล่านี้ได้กลายเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตนิสัยการสำแดงและการใช้งาน ในวงเล็บแต่ไม่ใช่ในฐานันดรความเป็นพระเจ้า เพื่อการแผ่ขยายและการก่อสร้างคริสตจักรซึ่งเป็นการปรากฏแห่งกลุ่มชนของพระคริสต์ อาราบิกหนึ่งในการประกาศกิตติคุณครั้งแรกของเปโตรในหนังสือกิจการเขาได้ยกอ้างข้อความจากหนังสือโยเอลซึ่งได้เปิดเผยถึงประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ทางภายใน ซึ่งอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทางภายนอก อาราบิกสองประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ภายในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ก็คือการเสด็จออกจากนิรันดร์กาลก่อนของพระคริสต์ ข้ามสะพานแห่งกาลเวลาเข้าสู่นิรันดร์กาลในอนาคต เพื่อพระองค์จะถูกแจกจ่ายเข้าสู่เหล่าผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรร ในฐานะองค์ผู้เป็นที่ปรารถนาของชนนานาชาติ เพื่อการปรากฏแห่งกลุ่มชนของพระองค์และการได้รับสง่าราศีอย่างครบบริบูรณ์ของพระองค์ อาราบิกสามโยเอลกล่าวถึงการเทลงมาแห่งพระวิญญาณที่ผ่านขั้นตอนสำเร็จสุดยอดและผสมผสานรวมกันซึ่งได้เทลงมาในวันเพนเทคอสต์ พระวิญญาณนี้ก็คือพระเจ้าตรีกภาพที่สำเร็จสุดยอดและการแปรสภาพเป็นจริงของพระคริสต์เพื่อการปรากฏของพระคริสต์ สัปดาห์ที่เจ็ดวันจันทร์การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า กิจการบทที่สองข้อสิบเจ็ด พระเจ้าตรัสว่าในเวลาสุดท้ายนั้น เราจะเทพระวิญญาณของเราลงบนมนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังทั้งปวง และบุตรชายบุตรหญิงของเจ้าจะเผยพระวจนะ คนหนุ่มของเจ้าจะเห็นนิมิต และคนชราจะฝันเห็น กิจการบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ด ในเวลานั้นทุกคนที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็รอด ในจักรวาลนี้มีสองประวัติศาสตร์คือประวัติศาสตร์ของมนุษย์ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ฝ่ายมนุษย์และประวัติศาสตร์ของพระเจ้าซึ่งเป็นประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ ประวัติศาสตร์ของมนุษย์อาจเปรียบได้กับเปลือกของวอลนัท และประวัติศาสตร์ของพระเจ้าก็เปรียบได้กับแก่นที่อยู่ใต้เปลือก แม้เราจะมองเห็นเปลือกได้อย่างง่ายดายเพราะอยู่ภายนอกและเป็นฝ่ายกายภาพแต่เราก็ต้องมีสายตาที่ลึกซึ้งทางภายในเพื่อจะมองเห็นแก่นที่อยู่ใต้เปลือก เพื่อจะรู้ถึงประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เลือกอ่านข่าวสาร องค์ผู้เป็นนิรันดร์นี้ทรงกำหนดแผนการบริหารขึ้นในพระองค์เอง ตามแผนการบริหารของพระองค์ พระเจ้าทรงต้องการที่จะนำตัวของพระองค์มากระทำเข้าสู่มนุษย์ เพื่อจะเป็นหนึ่งกับมนุษย์และเป็นชีวิต การหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตและทุกสิ่งของมนุษย์ อีกทั้งได้ตัวของมนุษย์มาเป็นการสำแดงของพระองค์ ดังนั้นจุดมุ่งหมายของพระเจ้าในแผนการบริหารของพระองค์ ก็คือการได้มาซึ่งกายจริงแห่งกลุ่มชน ซึ่งประกอบไปด้วยพระเจ้าและมนุษย์ มาเป็นการสำแดงของพระองค์ไปตราบชั่วนิรันดร์ ประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์นี้เริ่มต้นด้วยพระเจ้าองค์นิรันดร์กับแผนการบริหารของพระองค์ ประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์สานต่อด้วยการกลายเป็นเนื้อหนังและการดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระคริสต์ วันหนึ่งพระเจ้าผู้เนรมิตสร้างจักรวาลได้กลายมาเป็นเนื้อหนัง โดยการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ของหญิงพรหมจารี และถือกำเนิดจากหญิงพรหมจารีเป็นมนุษย์พระเจ้า ผู้ทรงเป็นทั้งพระเจ้าที่ครบถ้วนและมนุษย์ที่ครบสมบูรณ์ ทั้งการที่พระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์ มีพระนามว่าเยซู และการที่มนุษย์ผู้นี้ดำเนินชีวิตอยู่ที่นาซาเรต ทำงานเป็นช่างไม้จนมีอายุได้สามสิบปี ล้วนเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ทั้งการกลายเป็นเนื้อหนังและการดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระคริสต์ ล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็คือประวัติศาสตร์ของพระเจ้าที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ในตอนท้ายของการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติขององค์พระเยซูเจ้าบนแผ่นดินโลก พระองค์เสด็จไปที่กางเขนด้วยความเต็มใจ การตรึงกางเขนของพระองค์เป็นการตายแทนที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง จึงได้สิ้นสุดสิ่งทรงสร้างเก่าและแก้ไขปัญหาทุกอย่าง การตายของพระองค์ได้นำพระองค์เข้าสู่การเป็นขึ้น ด้านหนึ่งในการเป็นขึ้นนี้ พระองค์ได้ทรงบังเกิดเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ในอีกด้านหนึ่งในการเป็นขึ้นและโดยการเป็นขึ้นนี้ พระองค์ได้ทรงกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต นอกจากนั้นโดยการเป็นขึ้นของพระคริสต์ พระเจ้าทรงให้ผู้คนนับล้านคนได้บังเกิดใหม่ กลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า และกลายเป็นอวัยวะทั้งหลายในพระกายของพระคริสต์ ซึ่งก็คือคริสตจักร พระคริสต์ผู้ทรงกลายเป็นเนื้อหนัง ตรึงตายและเป็นขึ้น พระคริสต์ผู้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งหลาย จากนั้นก็เสด็จลงมาในฐานะพระวิญญาณนั้น ได้ทรงก่อกำเนิดคริสตจักร ซึ่งเป็นการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระเจ้าตรีกภาพ คริสตจักรในวันนี้ก็คือการขยายใหญ่ขึ้นของการเป็นที่ประจักษ์ของพระคริสต์ ประวัติศาสตร์ของพระเจ้าในส่วนนี้ได้ดำเนินต่อเนื่องมากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปีแล้ว และก็ยังคงดำเนินต่อไป พระวิญญาณนั้นซึ่งได้เทลงมาในวันเพนเทคอสต์ คือพระวิญญาณของพระเจ้าที่ผสมผสานรวมกันกับสภาพมนุษย์ การตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ พระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันนี้ คือการแปรสภาพเป็นจริงของพระคริสต์และการสำเร็จสุดยอดของพระเจ้าตรีกภาพ พระเจ้าทรงเทตัวของพระองค์เองลงมาบนตัวของคนทั้งปวงที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า การเทลงมานี้ได้ก่อกำเนิดคริสตจักร คริสตจักรนั้นลับลึก เพราะพระคริสต์ได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์อยู่ในคริสตจักร เหล่าสาวกและผู้ที่ได้รับความรอดในวันเพนเทคอสต์ได้กลายเป็นส่วนต่างๆของพระคริสต์แห่งกลุ่มชน โดยการเทลงมานี้ พระคริสต์ที่เป็นปัจเจกชนจึงกลายเป็นพระคริสต์แห่งกลุ่มชน คือพระคริสต์ที่ขยายใหญ่และเพิ่มพูนขึ้น ซึ่งก็คือคริสตจักรซึ่งเป็นการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าในเนื้อหนัง เราทุกคนล้วนเกิดมาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แต่เราได้บังเกิดใหม่อยู่ในประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลก เราก็มีชีวิตเป็นอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในคริสตจักร เราก็มีชีวิตเป็นอยู่ในประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้ทั้งสองฝ่ายคือพระเจ้ากับเราจึงมีประวัติศาสตร์เดียวกัน นั่นคือประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็คือการดำเนินชีวิตคริสตจักร